เรือนหอแพนเค้กเขมนิจชีวิตหลังแต่งทำกับข้าวรอสามีค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับสาวแพนเค้กแล้วฝีไม้ลายมือเองนั้นระดับเทพอยู่แล้วล่ะค่ะ ในดีกรีการเดินแบบที่เดินมาแล้วทุกรันเวย์ล่าสุดยกให้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกครั้งเธอไปเดินที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์ยกระดับผ้าไทยสู่สากลระดับโลก ในงานนี้เองต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนเองเห็นแล้วสะดุดตาในความสามารถเธอมากๆค่ะ กับล่าสุดก็เผยมุมมองการใช้ชีวิตหลังจากที่แต่งงานไป เป็นศรีภรรยาให้กับสามีสุดที่รัก เจ้าตัวก็บอกว่ามีการจัดเตรียมโต๊ะอาหารรอกินข้าวพร้อมสามี โดยมีน้องหมาอยู่รายล้อมอย่างอบอุ่น ซึ่งงานนี้แฟนๆเองต่างเข้ามากระหน่ำให้กับความสุขในฉบับของตัวเอง ทั้งยังบอกว่าแพนเค้กในลุคของผู้สาวนุ่งซิ่นดูแล้วน่ารักเหลือเกินค่ะ โดยในระยะเวลาเพียง1วันทำเอายอดดูจะพุ่งไปถึงที่ 1.7 ล้านวิวกันเลย เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ